ถึงบรรดานักท่องเที่ยวเองนะคะก็ออกมาแสดงความปิติยินดีกันอย่างมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามต่อนะคะสำหรับประเด็นที่ก่อนหน้านี้นะคะมีการพบหลุมศพชาวโรฮิงญาทั้งหมด ยี่สิบหก หลุมศพไปแล้วนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะก็มีการลงพื้นที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทหารแล้วก็พบเพิ่มเติมนะคะกับหลุมศพแล้วก็ที่พักอาศัยของชาวโรฮิงญาด้วยอีกสองจุดในจังหวัดพังงาแล้วก็จังหวัดสงขลานะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย หนึ่งหกแปด สื่อสารดี ชีวิตดี พบกัน แปด พฤษภาคมนี้
จ่ายค่าเทอมบ้าง จ่ายค่าสมค่าชุดแล้วก็ตกไปประมาณปีละเจ็ดแปดพันนี่แหละ
ก็ต้องวางแผนทางด้านการเงินไว้ก่อนก่อนเปิดเทอมให้พร้อมค่ะ
โลกการสื่อสารของ